บางทีเนี่ยเราอ่านหนังสือหนาๆเล่มหนึ่งนะที่ที่คนขาวเขียนเนี่ยนะ
เออ อืม
มันแค่นิดเดียวเองอะ
อืม
อะไรวะแล้วเสียมันมันมันชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วแบบ
อ๋อ <laughs> น้ำเยอะ
เออแต่บางทีต้องอ่านเนี่ยเพราะว่ามันโรงเรียนสั่งให้อ่าน คนขาวมันมีอำนาจมานานแล้วมันก็สร้างระบบไว้
เออ
จนกลายเป็นระบบ default ไง ทุกคนต้องตามหมด
เออ
มันก็เลย ธรรมเนียมคนขาวไม่ใช่ธรรมเนียมอเมริกัน
เออ อ๋ออ๋อเดี๋ยวนี้คือ อเมริกันก็ไม่ใช่อเมริกันเฉยๆต้องมีอเมริกันขาว
อเมริกันไม่เคยเป็นอเมริกันเลยมันคนขาวหมดเลย แล้วคนคนคนขาวเรียกว่าคนเขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นอเมริกันแล้วทุกคนก็เป็นอเมริกันแต่ว่า อยู่ต้องตาม ระบบที่เขาวางไว้
อืม
มันถึงมีปัญหาตลอดเนี่ย ให้มองว่าค่านิยมคนไทยอะยึดค่านิยมนิยมคนขาวมากแค่ไหน
อืม อืม
ยึดนิยมว่าใครพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ยมากแค่ไหน ให้เขาทำไมว่าเขาเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วเขาจะต้องฉลาดกว่า เห็นเห็นเห็นฝรั่งมาอย่างเงี้ยไม่มีปริญญาไม่มีอะไรเลยก็เอามาสอนหนังสือได้
อืม เออ
เพราะว่าเพราะว่าผิวสีเพราะว่ามันพูดภาษาอังกฤษแค่นั้นเอง
ก็ไม่ ใช่พ่อหัวทองตาสีฟ้า
ใช่มันแค่นั้นเอง
เออ
เพราะมันค่านิยมกันทั่วโลก ก็ขอให้เปิดตาดูตรงนี้ละกัน ว่าแล้วก็พอพอพอไปนิยมเขามากเนี่ยก็ดูถูกตัวเอง ว่าเป็นคนไทยเนี่ยต่ำต้อยไม่ดี
อืม อืม
ก็ต่ำต้อยต่อไปยังไงก็สู้คนขาวไม่ได้
ด้วยความที่เราถูกกดขี่อ่ะโดยโดยโดยวัฒนธรรมนานแล้วอ่ะว่าเราต้องต้องอยู่ใต้ฝรั่งอะแล้วเราก็ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ มันภาษาอังกฤษเนี่ยมันยังน่าเรียนอยู่ไหมอ่ะ
มันก็เรียนเพราะว่าตำรามันไม่เปลี่ยนไปง่ายๆหรอกภาษาอังกฤษมันก็ยังมีอยู่แต่ขอให้แต่ขอให้ตระหนักรู้ไว้ละกันว่า
เออใช่ใช่ เออ
ใช่ต้องเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่าไม่ใช่ว่า ทึกทักเอาว่าคนพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยเขาเป็นพระเจ้าไม่ใช่ ขอให้ตระหนักไว้เท่านั้นเอง
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ใช่ว่าตำราภาษาอังกฤษจะดีกว่าตำราไทยไม่ใช่ตำราไทยดีๆก็เยอะ
อืม อืม
อย่าไปให้อย่าไปนิยมเขามากเกินไปให้ให้คิดถึง คนอื่นด้วย อย่างคนคนคนมีคอนโดนะจะให้ให้ใครเช่านะก็บอกว่า
อืม
ให้คนไทยเช่าเนี่ยนะโอ้ย
อืมอืม
ไม่ดีใช่ไหมให้แขกเช่าโอ้ยยิ่งยิ่งไม่ดีใหญ่เลยโอ้ให้ฝรั่งเช่าโอ้โหหรูได้เงินเยอะกว่ามันก็ได้มันก็ค่าเช่าเท่ากัน
อันนี้จริง อ่า <laughs> อันนี้ตรงเป๊ะอันนี้ตรงเป๊ะ <laughs> ได้ได้ยินมากับหู
แต่เราดูถูกดูถูก ดูถูกคนที่มาเช่าอ่ะ ดูถูกเขาทำไมอ่ะ
เออ
สมมติว่ามหาวิทยาลัยนี้นะมีแต่คนขาวเรียนนะโอ้ยอันนี้มันสุดยอด
อืม อืม
แต่ถ้าเดินเข้าไปเนี่ยมีคนดำเต็มไปหมดนะโอ้ยมหาวิทยาลัยนี้ห่วยว่ะมีแต่คนดำ
อ่าอ่า อ่า
เนี่ยคนไทยจะพูดอย่างนี้
อ่า อ่าฮะ
จะดูถูกเขาด้วย
อืม อืม
ดูถูกมหาวิทยาลัย
อืม
ถ้าบ้านบ้านเหมือนกันมันเป็นมาตั้งแต่บ้านแล้วไงว่าบ้านแถวนี้คนดำเยอะบ้านแถวนี้
อืม
คนขาวเยอะไปอยู่บ้านคนขาวดีกว่า
อืมอืม อืม
เพราะว่า เพราะว่าเราสื่อเนี่ยมันมันเอามา เขาเรียกว่า implicit bias สื่อเนี่ยมันเอามาคู่กันไงมันชอบเอาเอาคนดำคู่กับอาชญากรรม
อืม
แล้วคนขาวเกี่ยวกับเรื่องทำธุรกิจแล้วก็
อืม
ประสบความสำเร็จ
อืม คนเม็กซิกันขายยา
เออ
<laughs> อะไรอย่างนี้เออ
ใช่มันมันก็เลยเป็นคู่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 พอสมองพอเห็นคนดำปุ๊บก็เลยคิดไปถึงเรื่องอาชญากรรมทันที
ซึ่งมันไม่จริง
ไม่จริง
ใช่ไหม
คนมุสลิมเนี่ยไปถึงพวก
อ่า
ผู้ก่อการร้ายทันที
อืม
ตอนนี้เอเชียนก็ไปถึงไวรัสทันที ข่าวนะ
ใช่
เวลาทำร้ายคนดำเวลาทำร้ายคนคนขาเอ่อคนเวลาทำร้ายคนเอเชียนกับคนมุสลิมเนี่ยไม่มีใครสนใจเพราะว่า
อืม
คนพวกนี้มันไม่มีตัวตนอยู่แล้วในในประเทศนี้เพราะงั้นมันก็เลยไม่เห็น
อืม
อือฮึ
หม่ำคิดว่ามันต่างกับยุคที่เราไปไหมตอนเนี้ย
ต่าง
อืมอืม
มันเริ่มต่างเพราะว่า
อืม
มันเริ่มต่างเพราะว่าเอ่อคนมันนักนักวิจัยมันออกมาไงมันเริ่มออกมาตอนตอนก่อนทรัมป์ขึ้นนะนี่เราอ่านมา
อืมอืมอืม
ว่า เอ่ออีกประมาณ ยี่สิบปีข้างหน้าคนขาวจะเป็นคนกลุ่มน้อยจะไปเป็น minority เพราะว่าคนอพยพเข้ามาแล้วก็คนมีลูกหลานเยอะแยะ
อืม
คนขาวมันก็เริ่มมีความกลัวแล้วไงว่ามันจะถูก
อืม อืม อ๋อ
ลบหายไปจากประเทศนี้ประเทศนี้จะไม่เป็นขาวอีกแล้วใช่ไหม
อ่า
แต่ประเทศนี้ไม่เคยเป็นขาวเลย
อ่าอ่า
มันน่ะยึดมา นั่นแหละ
อืม อืม
แล้วก็ พอไอ้ทรัมป์ขึ้นเนี่ยมันก็เลยแรงขึ้นเรื่อยๆ คนกลุ่มที่กลัวถูกลบเนี่ยมันก็เลยแรงตามทรัมป์
อืม
โกรธตามทรัมป์แล้วก็
อืมอืมอืม
มันก็เลยมามีอำนาจไงคืออาศัยใช้ทรัมป์เนี่ยเป็นหัวหน้าแล้วตัวเองก็
อืม
พยองตามแล้วก็จะทำอะไรก็ได้ตามไง สิทธิ์ของฉันฉันจะทำอะไรฉันไอ้พวกนี้มาแย่งมาแย่งของฉันคือจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ย
อืม อืม อืม
ว่าถ้าถ้าคนผิวสีได้อะไรเนี่ยเขาจะต้องสูญเสียไปไง มันก็เลยกลัวว่าไม่อยากสูญเสียมันก็เลยต้องทำอะไรทำร้ายคนคนผิวสี
อืมอืม อืมอืม อืม โอ้โห
ปัญหาเยอะมาก
เพราะว่าเราเนี่ยก็อืมใช่ใช่
เราศึก มันต้องศึกษาคนคน Asian American ที่นี่ที่ไม่ไม่รู้ตัวก็มีเยอะคนดำเองก็มีเยอะเพราะงั้นมันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ประเทศนี้
อืม
จะจะรู้สึกทุกคนไม่ใช่ก็อยู่ที่ว่าตัวเองศึกษาอะไรบ้างพอศึกษาปุ๊บมันเริ่มเห็นเริ่มเห็นไง
อืม
พอมันเริ่มเห็นเนี่ยความโกรธมันก็มาเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรอไม่มันใช่ไม่ใช่นี่มันก็เลยเริ่มมี movement มากขึ้นมากขึ้น
อืม อืม แต่ว่าพอพอฝั่ง คนผิวสีทั้งหมดเนี่ยมี movement คนผิวขาวมันก็ต้องมี movement เพราะความกลัวกลับมาถูกไหม
มันก็ยิ่งมันก็ยิ่ง
ว่าเฮ้ยมัน
เออ
เออมันมันก็ยิ่งปะทะกันใช่ไหม
ใช่
อืม คือ คือเรากำลังคิดว่า ส่วนหนึ่งอ่ะในฐานะที่เราเป็นหนึ่งใน คนที่ อยู่ในความเชื่อว่าเอ้ยต้องเรียนภาษาอังกฤษนะ ใช่ไหมเราไปเรียนที่อเมริกานะ
อ่า
เราก็เอาความรู้กลับมาทำมาหากินนะ ใช่ป่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ว่าเราไปเป็นตรงไหนคือ
อ่า
เราไม่เคยกลัวฝรั่งไง
อ่า
แต่เรากำลังมองภาพเรากำลังมองภาพที่หม่ำพูดเมื่อกี้ว่าความเชื่อ หรือว่าจิตใต้สำนึกอะที่บอกว่าฝรั่งมันดีมันนู่นมันนี่อะ เรา เราไม่รู้เราไปพลิกตรงไหนเหมือนกันว่าเฮ้ย มันก็ไม่เท่าไหร่ว่ะ ฝรั่งเนี่ย
อืม
แต่อาจจะเป็นไปได้ว่า เราทำงานทุกงานกับฝรั่งใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่าจริงๆคือคือพอไปได้สัมผัสเวลามันทำงานอะ
อืม
เราจะสัมผัสอ๋อมันไม่เหมือนในทีวีว่ะ มันไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเก่งเทวดา นู่นนี่นั่นมันก็มนุษย์คนหนึ่งทำงานน่ะ
อืม
แล้วมันอาจจะเป็นว่าประสบการณ์เราเนี่ยเป็นทั้งลูกน้องฝรั่ง และเป็นทั้งเจ้านายฝรั่งมา ใช่ป่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้อยู่ใต้มันอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยมันก็มันก็เป็นมนุษย์เอาเหมือนที่เราบอกมันเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่พูดภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เกิด แน่นอนภาษาอังกฤษเนี่ยมันดีเพราะมันเป็นภาษาแม่มันใช่ไหม
อ่า
แต่ว่ามันมันไม่ใช่เทวดา แต่เราเข้าใจภาพว่าบางคนน่ะที่เราพูดกันตอนแรกว่าฝรั่งหัวทองตาฟ้าเนี่ยคือเทวดา
ใช่เพราะว่าพระเจ้าเนี่ย
ใช่ไหม
มันเป็นขาว
เออพระเจ้าพระเจ้าก็เป็นฝรั่ง <laughs> เออใช่ ใช่ไหม
อืม
เออไอ อะไรนะไอ นางฟ้าเทวดาก็เป็นฝรั่ง ถูกไหม
อือฮึ
นางฟ้าก็แหมผมยาวมาเลยผมทองมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ Angel แล้วดูไอ้ไอ้เรื่อง Lord of the Ring เห็นไหม
ทีนี้ เออเอลฟ์เอลฟ์
ไอ้เอลฟ์เนี่ยขาวทั้งนั้นโอ้โหพลิ้วมา
เอลฟ์เออเออ เออแต่พูดถึงเรื่องถ้า Lord of the Ring นี่แบบ racism ชัดๆนะ
อือฮึ
ชนเผ่านี่ชนเผ่านี่เห็นกันชัด
เออไอ้สีดำทั้งหมดเนี่ยไอ้คำสีคำๆทั้งหมดเนี่ยก็เป็น
ๆใช่
ชนชั้น
เออมีเผ่าสวยหล่อซึ่งเป็นคนดี
ใช่ สวยหล่อแล้วก็
ใช่ไหม เออ
ลอยมาช่วย ขี่ม้ายิงธนูมาช่วยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เออเพราะจริงๆอ่ะเราเรากำลังคิดอ่ะคือส่วนตัวเรา เราคิดว่า เราไม่สามารถหนี อ่าภาษาอังกฤษอ่ะเอาตัวก้อนใหญ่ๆก่อนภาษาอังกฤษได้ในในปัจจุบันนี้อ่ะ
อือฮึ
เพราะมันยังฝังอยู่ในทุกอย่างใช่ไหมไม่รวมถึงการศึกษาความรู้อะไรพวกนี้ด้วย
อือฮึ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ถ้าเราคุยกันแบบนี้ มันอาจจะต้อง เอ่อ คุยกันหรือว่าให้ให้คนที่กำลังจะเข้ามา ศึกษาภาษาอังกฤษหรือศึกษาวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ย เขาอาจจะควรจะ ได้ได้รู้หรือได้ ได้เปิดไปมากกว่าการเรียนเฉยๆอ่ะก็คือว่ารู้ด้วยว่าจริงๆแล้วอ่ะ ฝรั่งเนี่ยมันเป็นยังไงมายังไงแบบที่ที่หม่ำเล่าบ่อยๆว่าเฮ้ยพื้นฐานมันมายังไงก่อนมันเป็นอเมริกามันเป็นยังไงใช่ไหม
อืม
คือจิตจิตวิทยาของฝรั่งมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเรารู้อ่ะเหมือนเหมือนกับที่เราบอกว่าพอเราอยู่กับฝรั่งตัวเป็นๆทำงานกับมันเนี่ย เราไม่เราไม่มีความกลัวไงเราเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ไล่ฝรั่งออกอ่ะ
อืม
คุณเป็นฝรั่งฉันก็ไม่สนใจถ้าคุณไม่ทำงาน
อืม
มันไม่ได้เป็นว่าเออ เกรงใจมันเพราะมันเป็นฝรั่ง ใช่ไหมทีนี้ พอพอเราคุยกันอย่างเงี้ยมันจะกลับมาเลยว่าเฮ้ยถ้างั้นเรามองทุกคนน่ะ แบบมองผ่านทะลุผิวกับผมกับ สีตาเข้าไปอ่ะ มันก็จะอยู่ที่คุณสมบัติแหละ
อ่ะฮะ
ใช่ไหมว่าเฮ้ยคุณมีความรู้อะไรคุณนิสัยยังไงคุณ
แต่คนส่วนมากมันไม่มันมันไม่มันไม่มีเวลาที่จะมองผ่าน
จิตใจเป็นยังไง มันทะลุไม่ได้
มันเอางี้ละกัน ส่งเรซูเม่ไปเนี่ยส่งเรซูเม่ไปสมัครงาน
อืม <laughs> อ่าฮะ
ถ้าชื่อแบบว่า
เออ
จอห์นสมิธจอห์นเคนเนดี ชื่อฝรั่ง
เออ
นามสกุลฝรั่งเนี่ยมึงได้สัมภาษณ์ก่อนน่ะ
เออฮะ
ถ้าถ้าชื่อแบบว่า
เออ
ชื่อแบบ
เออ
อินเดียลักษยานันท์นิพาพรอะไรเงี้ยนะนิพาพรวงหงส์เนี่ยนะมึงรอไปเหอะ
เออ
เพราะเคยมาแล้ว
เออ เออ
แล้วเขาก็เขียนเป็น article ลงเลยว่า
อันนี้จริง
ถ้าคนแล้วเขาก็ทำ research ด้วย ใช้ชื่อใช้ชื่อจริงๆของตัวเองเนี่ยไม่ได้ละไม่ได้เรียกเลยแต่พอเปลี่ยนว่าจากเฮซุส เฮซุสเปลี่ยนเป็น
เออ
โจเนี่ยนะโอ้โหมันเรียกวันแรกเลย
เออฮะ เออ
มันเป็นปัญหาทั่วโลก
คือพอพอแยกออกมาเป็นชิ้นน่ะ
มันเป็นปัญหาทั่วโลก และที่ที่ร้ายที่สุดนี่นะ
ใช่พอแยกมาเป็นชิ้นมัน มันเห็นภาพเลยนะ
คือคนดูถูกชาติเดียวกันน่ะ
เออ
ที่ร้ายที่สุดน่ะไอ้คนที่ไม่รับเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเป็นไม่ใช่ว่าคนขาวนะเป็นคนจ้างเป็นคนเอเชียด้วยกันแต่ไม่จ้างคนเอเชีย
อืมอืม ไม่ใช่ถูกถูก
เออ เนี่ย
ถูกถูกใช่
คือดูถูกตัวเองแล้วเพราะว่ามันโดนค่านิยมของคนขาวไง
เพราะว่าคนจ้างอ่ะ
white wash
ใช่ คนจ้างมันก็โดนโดนจิตใต้สำนึกตัวเองสั่งว่าฝรั่งต้องดีกว่า
ใช่ แล้วจะไม่เชื่อใจคนเอเชียด้วยกัน
อืม อืม เฮ้ยเรื่องนี้แบบว่า แบบสดๆร้อนๆไงสำหรับเราเพราะว่าเรากำลังคิดว่า หนึ่งตอนประกาศรับสมัคร native เนี่ยเออคือคนประกาศรับสมัครอะส่วนใหญ่จะไม่บอกหรอกว่าแบบ western
อืม
ใช่ไหมหรือว่า Caucasian อย่างเงี้ยมันก็ไม่อย่างนั้นใช่ไหมมันก็จะแบบ
อืม
native English speaker ซึ่งตอนนี้มันมี เขาเรียกอะไรหลายหลากหลายเชื้อชาติมาก
อืม
แต่มันเป็นอย่างหม่ำว่าเลยคือ เฮ้ยฝรั่งเอาก่อนเว้ย
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหม เสร็จฝรั่งเอาก่อนปุ๊บ เพราะเจตนาเลยคือ เราไปซื้อฝรั่งมาเพื่อจะมาขาย
อืม
ให้กับลูกค้าที่เป็นคนไทย ที่จิตใต้สำนึกก็บอกว่าฉันจะจ่ายแพงกว่า
อ่าฮะ
เมื่อฉันจ่ายให้ฝรั่ง
ใช่
เออมันจะสะท้อนแบบนี้ว่าอย่างที่เราบอกยกตัวอย่างเรียนอินเตอร์คือ ถ้าลูกฉันไปเรียนอินเตอร์ที่เดินเข้าไปฝรั่งเดินกันเต็มโรงเรียนเนี่ย
อืม
อ๋อ จ่ายได้ว่ะสองเท่าของไอ้อินเตอร์ที่คนสอนหัวดำๆแต่พูดพูดเหมือนฝรั่งเลย
อือฮึ อ่า
อืม
เรากลัวไงว่าถ้าไปโรงเรียนแล้วพอเดินเข้าไปมีแต่ครูอินเดียกลัวลูกว่าจะเรียนภาษา
เออ
accent อินเดียจะไม่เจริญเท่าฝรั่ง
อืม อืม
ทั้งทั้งคนอินเดียเนี่ยอาจจะเป็นอินเดียนอเมริกันก็ได้พูดภาษา
อืม
อังกฤษแบบอเมริกัน คนคนผิวสีที่เนี่ย ต้องต้อง
อืม
ต้องต่อสู้ต้องเรียนเยอะๆต้องต้องพิสูจน์ว่ากูเก่งจริงอ่ะ
เออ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 
กูเก่งจริงถึงจะได้งานถึงจะได้
อืม
มีอะไรในสังคมแต่ว่าคนขาวนี่นะบางทีมันไม่เก่งอะไรเลยอ่ะแค่มันเป็นคนขาวอ่ะมันก็ได้ไปมันก็ได้เลือกแล้วอ่ะ
อืม อืม อืม
มันได้เลือกเพราะว่ามันเป็นคนขาว
อืม
ไม่ใช่ว่าเลือกเพราะว่ามีความสามารถ
อืม
แต่คนที่ควรเป็นคนมีความสามารถจริงๆที่เขาสู้ต่อมาสู้ชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยนะไม่ได้เลือกอ่ะมันก็เลยไม่ถูกไง
อืม อ่าฮะ อ่า มันเหมือนแข่งกันแต่ว่าต้นทุนไม่เท่ากัน
ซึ่งซึ่งมันจะทำให้สังคมคนขาวว่าเน่าขึ้นเน่าขึ้นเน่าขึ้นเรื่อยๆเพราะมันฝังใจแต่เรื่องคนขาวผิวมัน แต่คนดีๆเนี่ยคนดีๆเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยคนเก่งๆจริงๆอ่ะเขาก็ไปทำของเขาแล้วก็เขาก็ไปทำแต่กลุ่มคนผิวสีเพราะตอนเนี้ยคนผิวสีเนี่ยเก่งเยอะมาก
อืม อืม
บอกว่าเออมึงไม่เลือกกูกูก็ไปของกูก็ได้ก็อยู่อยู่กับเฉพาะคนผิวสีพูดกันตรงไปตรงมา
อืมอืม อืม อืม
เออตอนนี้คนขาวก็เลยแบบว่า
อืม
คนขาวที่รู้ตัวแล้วเนี่ย ก็จะเศร้าแล้วยังถามทีมเลยว่าทีมในชีวิตเคยมีไหมที่แบบว่า
อืม
ได้ได้ได้โดนเลือก โดยไม่ใช่ความสามารถของตัวเองที่มองว่าใช่
อ่า
และผู้หญิงและผู้หญิงขาวเนี่ยนะ
เออ อ๋อเหรอเออ
ผู้หญิงขาวเนี่ยบาร์บี้เนี่ย
อืม
เยอะมากเลย
อืม
บางทีนะเขาก็จะสงสัยตัวเองนะ
อืม
ฉันเก่งจริงเหรอ หรือว่า มันมันมันรับสมัครเราเพราะว่ามันอยากมานอนกับเรา
อืม
อย่างไอไอ
อืม
ไอเลขาที่ มอนิก้าคาดินสกี้อะ ที่มีเรื่องกับคลินตันเนี่ย
อ่าอ่า
เป็นผู้หญิงเก่งนะ
อืมอืม
เป็นผู้หญิงเก่งจริงๆที่เอาเรื่องคลินตันได้ขนาดนั้นน่ะแล้วก็ทำงานตรงนั้นน่ะแต่ว่า
อืม อืม
มันเก่งจริงหรือเปล่าเราก็บอก
อืม
คนก็ถามมันเก่งจริงหรือเปล่าถึงได้เข้าไปอยู่ถึงขั้นนั้นหรือว่านอนนอนเก่งเอาเก่ง
อืมอืมอืม
ก็เลยได้เข้าไปเนี่ยมันคนผู้หญิงขาวเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้
อืม อืมอืม อืม
มากเขาจะสงสัยตัวเองมากเขาเก่งจริงหรือเปล่า
อืม เออคือคือในมุมกลับอ่ะ
อืม
มันก็เป็นข้อเสียใช่ไหม
ใช่คน
เพราะว่ามันมันทำให้ เออ มันทำให้ความมั่นใจของมันอะว่าเอ๊ะ <laughs> ตกลง ตกลง ตำแหน่งที่เราได้นี่มันมาจากความสามารถหรือมันมาจากหน้าตาผิวสี
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหม แล้วมันเป็นไปได้ว่าสมมุติว่าถ้าเราเปรียบเทียบอย่างที่คุยกันเมื่อกี้ว่าคนผิวสีต้องใช้ความสามารถ อาจจะเท่าตัวของคนผิวขาว
มือมากกว่าใช่
เพื่อจะไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเออหรือมากกว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ข้างๆกันน่ะ
อ่า
ไอคนผิวสีเนี่ยมันอาจจะมีความสามารถมากกว่า
มากกว่า
เพราะมันดันตัวเองขึ้นมาถึงจุดนี้ได้
ใช่
ทีนี้พอพออยู่ที่จุดเดียวกันพอเริ่มเริ่มออกสตาร์ทเท่ากันปุ๊บเนี่ยเป็นไปได้ว่าผิวขาวจะงงว่าอ้าว เฮ้ย นึกว่าตัวเก่ง
อือฮึ
ทำไมไอ้นี่มันเก่งกว่า
อือฮึ
แล้วมันก็จะเริ่ม ย้อนกลับมางงๆใช่ไหมที่หมาบอกมันจะแบบอาจจะเออไอเออซึมเศร้าไหมหรือว่า
ใช่ อืม
หรือว่าเครียดไหมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ บอกว่าเอ้ยมันก็เลยเป็น
เออ
white privilege ไง มันได้รับเลือกเพราะว่าเป็นเป็นขาว
อืม
ไม่ได้รับเลือกเพราะว่าเป็นความสามารถ อืม
อืม
พอนี้คนคนที่รู้ตัวแล้วเนี่ยก็จะมีความละอาย
ทีนี้ทีนี้ อืม อืม ทีนี้ในมุมในมุมคน เราอยู่นอกอเมริกากันเนี่ยอ่าคนคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ฟังเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยก็คือว่า ในมุมเราอ่ะเมื่อกี้หม่ำพูดมานิดนึงบอกว่า ให้รู้ไว้ใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรคือให้เหมือนกับ
อืม
ให้มี มีสติเอาไว้ว่าเฮ้ย เรากำลัง ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลที่เราถูก ถูกซึมซับมา
อืม
ว่าฝรั่งมันดีของฝรั่งมันดีความรู้ฝรั่งมันดี
อ่า
หรือทุกอย่างที่มันสแตมป์ความเป็นฝรั่งเนี่ยมันดีให้ ให้เหมือนกับเอ๊ะนิดนึงป่ะ แบบเอ๊ะมันจริงไหมเอ๊ะเราเก่งน้อยกว่ามันจริงไหม
อ่า
แต่ไม่ใช่ว่าไปปฏิเสธใช่ไหม ที่ที่เราถามตอนแรกเรื่องภาษาอังกฤษ
เอามาใช้
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ย
เอามาใช้เพื่อ
อืม
เพื่อส่งเสริมตัวเองแต่ว่าไม่ใช่ว่า
อืม
หลงไปค่านิยมอะไรไปไม่ใช่แต่เอามาใช้เพื่อให้ปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะ
อืม
ตาม พัฒนาตัวเอง
อืม
เพราะว่า ความรู้คนขาวเนี่ยมันมันมันเก่งเรื่องการเขียนหนังสือ กับเรื่องการคุย
อ่า
เวลาแล้วสมองเขาเนี่ย
อ่า
เขาพัฒนามาว่ามาว่าเคยพูดไปแล้วเนี่ย ว่าอย่างอย่างอย่างการนั่งสมาธิสิบหกหลักอะภาษาไทยเรียกว่าอะไร
อ่าอ่า เอ่ออานาปานสติสิบหกขั้น
เออสิบหกขั้นใช่ไหมถ้าพระอาจารย์ไทยเนี่ย
อืมอืม
ก็สิบนาทีก็จบแล้ว อย่างมากก็ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ต่อกันก็ก็ต่อกันได้อะนะแต่ว่าตำราที่คนขาวเขาเขียนเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
เขาเขียนกันเยอะมากและเป็นละเอียดเลยว่าต้องมองรู้สึกไงรู้สึกยังไงแล้วเขาจะเขียนแบบ
อืม อ่า
ละเอียดอ่ะจะต้องนั่งยังไงจะต้องเป็นสามจุดยังไง
คือสิบ นึกออก
คือคือคือแบบละเอียดอ่ะเวลาหายใจเข้าเนี่ยลมมันจะเดินทางจากข้างนอกสู่เข้าไปข้างในผ่านโพรงจมูกผ่านท้องอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แค่แค่บ้านเราแค่ว่าเออหายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆเนี่ยจบแต่นี่แบบว่าโอ้โหมันมันแบบมันละเอียดแล้วมันเขียนเก่ง
เออ เออ คือถ้าเปรียบเทียบอะเมืองไทยสิบหกขั้นหนึ่งเล่มฝรั่งสิบหกขั้นสิบหกเล่ม
ใช่คล้ายคล้ายๆอย่างนั้นนะนะคือคือพูดให้เข้าใจอ่ะ
<laughs> เออเออ
แต่นี่ ที่นี่แบบบางทีเนี่ยเราอ่านหนังสือหนาๆเล่มหนึ่งนะที่ที่คนขาวเขียนเนี่ยนะ
ใช่ใช่เออ อืม
มันแค่นิดเดียวเองอะ
อืม
อะไรวะแล้วเสียมันมันมันชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วแบบ
อ๋อ <laughs> น้ำเยอะ
เออแต่บางทีต้องอ่านเนี่ยเพราะว่ามันโรงเรียนสั่งให้อ่านอย่างเงี้ย เออ
อ่าฮะ
บางทีอ่านแล้วหงุดหงิดนะแต่มันเขียนเก่งแล้วเวลามันพูดเหมือนกันเนี่ยนะคือเวลาเวลาไปเรียนเนี่ยนะ
อ่าฮะ
อย่างในห้องเรียนเนี่ยเรียนกับเพื่อนเพื่อนคนหลายหลายชาติเลยเนี่ย
อืม
คนคนเอเชียนะ
อืม
คนเอเชียเนี่ยจะคิดก่อนคนคนผิวสีส่วนมากเนี่ยจะคิดก่อนแล้วก็จะพูดคือกรองมาก่อนว่าอาจารย์ถามอย่างนี้จะตอบยังไง
อืม อืม
แต่ไอ้คนขาวเนี่ยมันยกมือก่อนเลย
อืม
แม่งไม่รู้ก็ก็ยกมือก่อนเลยยกมือก่อนแล้วบางทียกมือแล้วอาจารย์เขาก็เรียกใช่ไหมเพราะมันยกยกมือคนแรก
อืม อืม
อาจารย์ก็เออตอบมาสิ
อืม
ก็บอกว่าเออฉันคิดว่านะมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าฉันเป็นอย่างนี้ดีกว่าเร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 านั่งฟังแล้วแบบว่า
อืม อืม เออ
รำคาญอะแล้วเป็นอย่างนี้เยอะมากไม่ว่า
อ่า
แล้วยิ่งยิ่งอยู่ใน Zoom meeting เนี่ยนะมันมี <coughs> meeting มันเยอะไง
อ่าฮะ
แล้วเวลาแบบมันไม่เข้าประเด็นอะมันต้องแบบว่าเกริ่นเพื่อที่จะเอาเวลาเนี่ย
อ่า
หนึ่งนาทีแรกเนี่ย ระดมความคิดขึ้นมาก่อนไง
อ่า
ซึ่งเป็นซึ่งแบบทุเรศอะไปตัดหน้าคนอื่นอะ
อ่าฮะ
มึงไม่ไม่คิดก่อนเหรอคิดก่อนแล้วค่อยพูดดีไหม
แต่ อันเนี้ยมันน่าสนใจเพราะว่าเราอยู่ในแวดวงที่เล่าให้ฟังว่ามีต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษอ่ะหลายคน แล้วแล้ววิธีดีลกับคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษเนี่ย บางทีอ่ะเขาไม่รู้แหละเราไม่รู้ว่าเจตนาดีหรือร้ายนะคนที่พูดภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยบางทีเขาเขาทำไม่ถูกหรือไม่เหมาะสมเนี่ย
อ่า
เขาจะไม่ถูกถูกบอกหรือถูกถูกเตือน
อ่า
ไม่ใช่เพราะเราพอใจหรือเรายอมรับนะแต่ตัวเราเนี่ยไม่สามารถสื่อสารไปบอกเขาได้ว่าเขาเนี่ยควรจะหรือไม่ควรจะทำอะไร มันก็เลยเกิดคล้ายๆกับหม่ำกรณีเรื่องจับนมนั่นแหละว่าเฮ้ย เขาก็เลยคิดว่าอ๋อฉันทำอย่างนี้ได้สิ เพราะว่าไม่มีใครมาเตือนมาบอกฉันใช่ไหม
เออ
ทีนี้ มันมันเกิดเหตุการณ์จริงเพราะว่ามันเกิดว่าคนที่มีหน้าที่เตือนเขาอะ ไม่สามารถจะสื่อสารในภาษาที่เขาเข้าใจได้ เพราะเราบางทีเราอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ถ้าเราถ้าเราเออ เขาเขาให้เราช่วยแปลแหละบอกบอกคนกลุ่มเนี้ย
อืม
เราแปลเขาก็ไม่มีอะไรนะเขาก็แค่บอกเออเออ sorry นะหรือว่าเออเขาไม่รู้นะ คราวหน้าเขาไม่ทำนะเพียงแต่ว่าคนที่มีหน้าที่คุยกับเขาอ่ะมันไม่สามารถสื่อสารไปไปถึงกับเขาในภาษาที่เขาใช้ได้ ใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งของภาษาที่เราเราได้มาเนี่ย
อืม
เราว่าถ้าเกิดเราเราใช้ โดยที่เราไม่มีความกลัวหรือเกรง เกรงไอ้ภาพภาพของคนอีกชาติหนึ่งที่เราต้องดีลด้วย
อ่า
มันก็อาจจะแก้ปัญหา ไอ้ความ มันไม่เรียกว่าถ่อมตัวนะไม่รู้ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแต่เรานึกภาพออกที่หม่ำบอกบอกว่า คนคนเอเชียหรือคนที่ถูกปลูกฝังวัฒนธรรมตะวันตกมาเนี่ย
อืม
ตัวมันจะหดหดลงโดยธรรมชาติเลย
อือฮึ
<laughs> เมื่อเมื่อมันไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่รอบตัวเป็นภาษาอังกฤษหรือรอบตัวเป็นคนต่างชาติอ่ะ
ใช่อย่าเหอะ
มันเหมือนเอออยู่ดีๆมันหดวุบลงไปแล้วก็แบบเงียบๆเดินไปนั่งตรงมุม
เราเราว่าเพราะอะไรรู้มะเพราะว่าบ้านเมืองเราอะอยู่ดีๆเนี่ยนะอยู่ๆมัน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 เอาเรือรบมา
เออ เออ
มันเอาเรือรบมาแล้วก็มีปืนใหญ่
เออ
มันมาเอเชียเนี่ยมันเอาปืนรบมาเลยเรือเรือรบมาเลยอะแล้วก็ขู่ว่าถ้าถ้าไม่ให้เงินมันนะ
เออ อืม เออ
มันจะยึดประเทศอะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
รัชกาลที่สามก็เลยต้องให้เงินมันนะระดมเงินให้อะไรเงี้ยไถ่ไถ่ไถ่
เออเออเออ
ไถ่ถอนประเทศอะซึ่งแบบว่าอะไรวะประเทศของเราด้วย
เออ
แม่งแม่งแบบเป็นแบบว่า
<laughs> เออใช่
มันเป็นขโมยอะมันเป็นแบบนักเลงมากเลยอะแล้วแล้วมันก็มีเรื่องเรื่องที่ญี่ปุ่นไงที่แบบว่ามันก็ไปบุกญี่ปุ่นเรายังพูดเลยว่า
อืม อืม
เอ้ยญี่ปุ่นอยู่ของมันของเขาอยู่ดีๆเนี่ยอยู่ๆก็เอาเรือรบไปแล้วคนญี่ปุ่นก็แบบว่าซามูไรมีปืนมีมีดาบอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วแบบมี
อืมอืม
อะไรนะ มีความภูมิใจของตัวเองใช่ไหมแต่ตอนนั้นน่ะเป็นครั้งแรกที่ว่า
เออเออ
กษัตริย์ญี่ปุ่นทำอะไรไม่ได้อะ ก็เหมือนกษัตริย์ไทยอะทำอะไรไม่ได้ชนะกรุงศรีชนะพม่าชนะอะไรมาเยอะแยะแต่เห็นปืนใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเรือใหญ่เข้ามาแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ อืม แพ้เทคโนโลยี
ประเทศนี่หายไปเลยนะ
อืม
แล้วเราต้องตัดเราต้องตัดเขมรตัดลาวให้ให้คนอื่นอ่ะซึ่งแบบ ซึ่งแบบเป็นเป็นเป็นเหมือนกับเป็นเป็นทรามาของประเทศชาติเราเลยนะเว้ย ตอนคิดดูสิว่า
เฮ้ยแต่อันเนี้ยอันเนี้ย
ถ้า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 โจรสลัดมันมาบ้านเราอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วแล้วมันจะบอกว่าจะเอาลูกดอนอ่ะเขมรเขมรกับลาวเนี่ยมันก็เหมือนลูกเราใช่ไหมมันจะเอาลูกเราอ่ะหรือไม่ว่าถ้ามันถ้าเราไม่ให้ลูกเรานะมันจะเอาทั้งประเทศเราไปเลยอย่างเงี้ยแล้วเราต้องตัดลูกเราให้เขาอ่ะ
เออ อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ เออ เออ
โคตรเศร้าเลยอ่ะ
เออ ทีนี้ในแง่จิตวิทยาอะอย่างเงี้ยมันเป็นทรามาที่หม่ำบอก
มัน
คนทั้งประเทศสูญเสีย
ใช่มัน
สูญเสียสิ่งเดียวกันไปใช่ไหม
มันก็เลยมันก็เลยกลัวคนขาวมาคนเอเชียเนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยกลัวคนขาวเพราะมันมายึดประเทศอย่างเงี้ย เพราะมันมีปืนใหญ่มีเรือรบขนาดเนี้ย
อ่า คือ คือเรากำลังจะไปไปแซวนิดนึงไงที่หม่ำต้องเคยได้ยินคำว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครอะ
อ่า อ่า
ใช่ไหม คือโดยโดยคำทางจิตวิทยาที่เราคุยกันเนี่ยถ้าถ้าหม่ำบอกว่าอ่ะช่วงรอสามเป็นทรามา
อ่า อ่า
ใช่ไหมช่วงรอห้าก็เป็นเป็นมาหลายช่วงแล้วง่ายๆฝรั่งมันมามันมารังแกบ่อย
ใช่ แม่งเอามันเลิกเลิกโลภเหลือเกินอ่ะ
ใช่ไหม ทีนี้ ใช่ ทีเนี้ยด้วยความที่ ถ้าเราพูดกรณีรอสามเราพูดอะไรเงี้ยจริงๆคือเราแพ้ จริงๆคือเราสู้ไม่ได้
ทำไมอ่ะมันประเทศของเราอ่ะ
ใช่ไหม
แล้วแล้วสู้กันนะสู้อย่างไออย่างเรากับเรากับพม่าเนี่ยเรากับพม่าไม่ไม่กลัวกันเพราะว่ามันสู้เหนือกัน
เออ
มีดาบอ่ามีดาบก็มีดาบเหมือนกันชกก็ชกเหมือนกัน
อ่า อืม ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
ใช่ เราเนี่ยไม่กลัวคนจีนเพราะว่าอ่าคนจีนบุกมามันไม่มีเรือรบ
อืม
เออมันก็เลยมันก็เลยไม่กลัว
อืม
แต่ไอ้คนขาวมันมาเป็นเรือรบมาเป็นปืนใหญ่อะ
อืม
แล้วก็แล้วก็ไอ้ไอ้ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยไปลงฮิโรชิมากับนางาซากิอะ
คือ เออ อืม
มันเป็นนักเลงขนาดไหน
อืม ญี่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นซีดไปเลยไงจนถึงทุกวันเนี้ย
ซีดไปเลยเขาก็บอกว่า นี่มีคนไข้คนไข้ญี่ปุ่นอเมริกันเขาก็บอกว่าก็คนญี่ปุ่นไปทำร้ายคนอื่นนะ อ้าวแต่คนญี่ปุ่นไม่ได้ลงนิวเคลียร์ขนาดนั้นน่ะ
อืม แต่แต่มองมองในมุมที่ เราคุยกันว่าคนเอเชียเนี่ยเหมือนกับ กลัวฝรั่งอยู่ในจิตใต้สำนึก
ใช่
ใช่ไหมเพราะโดนมันกระทำบ่อย
ใช่
ทีนี้ในมุมในมุมอ่านเราเมื่อกี้เราพูดถึงอิหร่านอะพูดถึงตอนออกกลางอะ
อืม
ทำไมคนพวกนั้นเขาต่อต้านแบบรุนแรงนะทำไมคนเอเชียไม่ทำอ่ะ ในเมื่อเราโดนรังแกเหมือนกัน
คนเอเชียพื้นฐานเป็นชาวนาชาวสวน
อ๋อ
แล้วแล้วลึกลึกลงมาแล้วแล้วเราแล้วเรา
อันนี้ลึกลึกลงมาถึง ถึงรากของของชนชาติ
ใช่แล้วเราแล้วเรามีวัฒนธรรมแบบชาวพุทธ วัฒนธรรมแบบเซนแบบเต๋า
อืม อืม
เราทำเราอยู่กับป่าไม้อยู่กับต้นไม้อยู่กับข้าว
อืม
คนเอเชียไม่มีข้าวอยู่ไม่ได้เลยนะเพราะว่าต้องเป็นชาวนาไง
อืม
แต่ว่า
อืม
คนอาหรับเนี่ย
อืม
เขาเขามีความกันดารเขามีเขามีทะเลทรายเขามีอะไรมาเนี่ยเขาแล้วเขาเป็นมุสลิมไงมุสลิมเนี่ยต้องต้องรักพระเจ้าอย่างมากอะ
อืม อืม
แล้วผู้นำศาสนาเขาเนี่ยไอ้คนที่นำศาสนาแล้วบอกว่าต้องตายเพื่อพระเจ้าเนี่ยอันนั้นน่ะมันถึงไม่ดีไง
อืม อืม
คนมุสลิมที่เชื่อไปทางนั้นน่ะก็เลยเชื่อทางที่ผิด
อืม
แต่คนมุสลิมทั่วโลกเนี่ยนะ
อืม อืม
คนดีๆเยอะมากที่รักพระเจ้าอย่างรักรักรักคนรักคนอื่นเหมือนรักพระเจ้าอ่ะเยอะมาก
อืมอืมอืม
ต้องต้องมองไปว่าใครมันเป็นผู้นำ
อืม
ใครเป็นผู้นำถ้าสมมติว่าแม่งคนอเมริกันเลวอ่ะเพราะว่าไอ้ทรัมป์อ้าวมันเป็นผู้นำตอนนั้นนะพวกเราไม่ใช่ว่าคนอเมริคนคนอเมริกันเลวทั้งหมดมันเป็นผู้นำเลวแล้วตัวแล้วตัวเราอยู่ประเทศนี้นะ
อืม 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 อืม
ก็ ก็เศร้าก็เสียใจแล้วก็โกรธเหมือนกัน